อะไร คือการกระโดด การกระโดดเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบของกีฬาเชียร์ลีดดิ้งซึ่งน้องๆจะต้องใช้การกระโดดนี้ในการแข่งขันทุกๆ ครั้ง และในการกระโดดนี้ยังเป็น basic พื้นฐานองค์ประกอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเต้น การต่อตัว การโยนตัวก็ต้องใช้การกระโดดเหมือนกัน ในส่วนของความยากง่ายของการกระโดดนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยในแต่ละท่าของการกระโดดนี้มีความยากง่ายที่แตกต่างกัน และที่สำคัญนะครับ การกระโดดในท่าที่ยาก การเคลื่อนไหวร่างกายที่ยาก ก็จะได้คะแนนที่ค่อนข้างที่จะมาก ในการกระโดดหรือการจ้ำในทักษะของเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยจึงมีองค์ประกอบต่างๆ ที่ดูแล้วมันก็ไม่ง่ายเลยนะครับ ในการกระโดดนั้นเราได้นำทักษะต่างๆ ที่จะมาใช้ในการกระโดดมากมายนะครับ แต่ 2 องค์ประกอบใหญ่ๆ ที่เราจะต้องนำมาใช้นั่นคือความแข็งแรงของร่างกาย และก็ความยืดหยุ่นของร่างกาย ในส่วนของความแข็งแรงของร่างกายเนี่ยโดยเฉพาะกล้ามเนื้อทางด้านหน้าท้อง กล้ามเนื้อทางด้านขาหรือต้นขาต่างๆสองส่วนนี้มีส่วนสำคัญมากครับที่ทำให้การกระโดดของคุณประสบความสำเร็จ และก็นำไปใช้ได้โดยมีประสิทธิภาพ อีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นองค์ประกอบใหญ่ที่เราไม่สามารถจะมองข้ามได้เลยนั่นก็คือความยืดหยุ่นของร่างกายนั่นเอง โดยเฉพาะการยืดหยุ่นของหลังหรือขาที่โดนฉีกออก จึงจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ท่าที่ยาก แล้วก็ได้คะแนนที่ค่อนข้างจะสูงได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยในบทต่อๆไปเราจะมาเรียนรู้กันแล้วครับว่าในการกระโดดที่ถูกต้อง แล้วก็สามารถนำไปใช้ในการแข่งขันนั้นน่ะเราจะใช้ยังไงใช้เทคนิควิธีอะไรในการกระโดดนั่นเองครับผม อย่าลืมไลค์แฟนเพจและกด Subscribe YouTube นะครับ